พี่น้องดราม่าอีกแล้วดราม่าอีกแล้วคันบ่ดราม่ากับผู้หนึ่งก็ดราม่ากับอีกผู้หนึ่งมื้อนี้มาฟังดราม่าอันวงเสียงวิหกนกพงศกร จำนักร้องน้องก้อยได้บ่น้องก้อยที่แม่เล่าตาบอดเล่าไปซอยแม่เล่าร้องเพลงเปิดหมวกนั่นแหมนกพงศกรกับบอดนุบอดนกกับเมตตารับเขาใส่วงโอ้ยใจบุญสุนทานอยู่สองบอดก็ได้ช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากช่วยเหลือเด็กน้อยผู้กตัญญูก็เลยเอาน้องก้อยไปขึ้นเวทีพี่น้องเอ๋ยมันก็ขึ้นเทียตำอิดตำกอเนาะเด็กน้อยก็อาจสิตื่นเต้นบ่ขึ้นคุณเวทีบ่คุ้นกับเครื่องเสียงขึ้นไปร้องเพลงอยู่เสียงวิหกนกพงศกรพี่น้องเอ๋ยบัดนี้นี่พอแต่ขึ้นเวทีปั๊บซุม FC ก็มาคอมเมนต์อันนั้นอันนี้โอ้ยคอมเมนต์ด่ามาตำนี้อันนั้นตำนี้อันนี้เสียงตีนี่ใส่บ่ได้เลยคือร้องเป็นแบบนี้แบบจังนี้บอดนกกะลับตีนักร้องจังสี่บอดนุกะลับตีพนาวานั่นน่ะโอ้ยซุมเจ้ากะไดก็ให้เวลาเขาปรับตนปรับตัวนี่เห็นว่ากะไดขึ้นเวทีเที่ยแรกเจ้าก็ เสียงดีเลิศประเสริฐศรีแบบบ่มีหม่องตีเลยตีน้องเขาบ่เคยขึ้นเวที น้องเขาไป ร้องเพลงซอยแม่เขาอยู่งานเปิดหมวกนะครอบครัวแม่เขาตาบอดเขาไปทำมาหากินซอยแม่เขา บอดโนบอดนุกไปเห็นก็เลยเอามาสุบเลี้ยงเอามาซอยเหลียเอามาพักเอามาดันซุมเจ้าก็ซอยผักซอยดันซอยยูนั่นเป็นหยังซุมเจ้าสิมาเมบ ข่มเหงเมบเตงเหยียบลงเหยียบลงคักแท้ก็ให้เวลาเขาในเปียงเห็นว่ากระไดเนาะเฮ้ย ไผแน่อยู่ดอก อีหล่าน้องก้อยแล้วบ่มีมือถือเห็นบ่พี่น้องเด็กน้อย15ปีนั่นบ่ได้เล่นโซเชียลนำหมู่ย้อนว่าหาเงินซอยพอกซอยแม่แม่ตาบอดร้องเพลงเปิดหมวกซอยแม่เอาเงินมาซื้อมือถือจังไดเนาะก็เลี้ยงเกียบเปียเมียมามครอบครัวเจ้าของบ่ทันได้มีมือถือคันแม่นมีมือถือเล่นแล้วโอ้ยถือคนด่าความนั่นความนี่ ใจเป้วไปแล้วเนาะใจบ่เอาแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ยทดถอยผู้ลังคนแล้วโอ้ยฮอดฆ่าตัวตายพุ่นเด้อ อันมาด่าข่อยคือกันล่ะด่าความนั่นความเนี่ยบ่แต่เม่นมาด่าข่อยก็รู้สึกใจแป้วคือกันเด้เห็นว่าข่อยหน้าด้านเท่าปานนี้ก็ได้บัดนี้ซุมเจ้าไปด่าเด็กน้อยคิดฮอดคิดไก่เด็กน้อยในเปียงเขากำลังหัดกำลังเฮียนกำลัง สิไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ซุมเจ้าก็เมตตาสงสารแน่เป็นหยังบอดนุกบอดนุแล้วว่า ตั้งใจเอาเด้ออีหล่าเด้อ บัดนี้ก็ให้แม่พักผ่อน อย่าให้แม่ออกไปเฮ็ดงานเถาะ แม่เฒ่าแล้ว แม่ลำบาก แม่ตาบอดนั่น ซุมเจ้าก็มีจิตใจบุญสุนทานคือกับบอสนก บอสนก บอสนุเขาแน่เปียง แต่ว่าซุมให้กำลังใจก็มีอยู่ สู้ๆ เด้ออีหล่าเด้อ พะนะว่า เป็นกำลังใจให้ มันเป็นการเริ่มต้น คอยหัดคอยเฮียนไปอีหล่า ผู้ให้กำลังใจมาก็สาธุ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ซอยกันผลักดันนักร้องกตัญญูนำกันพี่น้องเอ๋ย เบิ่งว่าเหตุการณ์ตอนต่อไปสิเป็นจั่งใด ซุมด่าซุมดราม่าก็เซาเถาะ เข้าไปให้กำลังใจเขาแน่ ให้น้องเขาได้หัดได้เฮียนไปจักวางแน่ ผู้ลางคนน่ะ โอ้ย ร้องเพลงพอปีๆ ร้องไปร้องมาก็ยังดีขึ้นดีขึ้นนั่นเดะ ก็ยังพัฒนาเป็นนักร้องแนวหน้าได้นั่นเดะ อันนี้น้องเขาก็เคยร้องซอยแม่งานเปิดหมวกอยู่ ก็หัดเฮียนไปจักหน่อยก็สิได้ดอก ซุมเจ้าก็ได้ อย่าโพดโพบักโมบักแตงหลาย เอาซ้ำนี่ละ <laughs> เดี๋ยวเว้าหลายเขาสิมาด่ามาด่าข่อยอีก <laughs> กันสิด่าก่อนสิด่ากดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามให้ข่อยก่อน เสียงอึ่งลาวอีสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ